กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงนะครับสำหรับ EP นี้ผมจะมาทำการพยากรณ์ดวงการงานดวงการเงินดวงความรักในตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมปี 2566 ว่าจะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณผู้ฟังทางบ้านกันบ้างและอย่าลืมช่วยกันกดปุ่มติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับและก็รูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันนะครับและพิเศษสำหรับคุณผู้ฟังทางบ้านท่านใดนะครับสนใจบูชาเป็นสีผึ้งมหาเสน่ห์ปลูกเสกจากมวลสารผงว่าน108ชนิดหนึ่งในนั้นก็จะมีว่านดอกทองด้วยนะครับซึ่งเชื่อว่าจะเป็นว่านที่มีพลังด้านเสน่ห์ค่อนข้างรุนแรงนั่นเองนะครับตรงนี้ได้ผ่านพิธีมาหลายพิธีแล้วนะครับโดยครูบาอาจารย์ทั้งฝ่ายพระฝ่ายฆราวาสทำพิธีพุทธาเทวาภิเษกเรียบร้อยโดยเฉพาะครูบาอาจารย์ทางฝั่งใต้นะครับที่เก่งในเรื่องของตัวว่านรวมไปถึงครูบาอาจารย์ทางฝ่ายเหนือที่เด่นในเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยมนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ต้องการอยากจะได้สีผึ้งไปบูชาเพื่อเพิ่มเสน่ห์นะครับดึงดูดใจคนรักมัดใจคู่ครองหรือว่าจะใช้เกี่ยวกับการงานก็ได้นะครับให้ลูกค้าเมตตาเราผู้ใหญ่อุปถัมภ์เรานะครับพูดจาเป็นทรัพย์พูดจาอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองมักมีความสำเร็จเด่นในด้านเจรจาว่าความนะครับและสีผึ้งมหาเสน่ห์ว่าน108นี้ได้ผ่านพิธีพุทธาเทวาภิเษกมาหลายแล้วพิธีเป็นรุ่นพิเศษที่มีความเข้มขลังเป็นอย่างมากนะครับเอาเป็นว่าใครอยากจะบูชาเป็นสีผึ้งสายเสน่ห์นะครับเป็นการดึงดูดใจคนรักมัดใจคู่ครองนะครับวาจาเป็นทรัพย์เด่นในเรื่องของการพูดจาค้าขายติดต่อธุรกิจดีลงานสำเร็จสมหวังนะครับยังไงก็ลองติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับแอดมินเราเข้ามาได้ตรงนี้เราจะมีเคล็ดลับและวิธีขั้นตอนการบูชาให้คุณผู้ฟังอย่างละเอียดเลยนะครับเอาเป็นว่าเมื่อคุณผู้ฟังพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังเนื้อหาคำพยากรณ์ดีๆภายในคลิปพร้อมกันได้เลยนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับดวงการงานของท่านในช่วงของเดือนพฤษภาคมดาวประจำตัวชาวราศีมังกรได้แก่ดาวพระเสาร์นะครับยังคงอยู่ที่เรือนภพกดุมภะการเงินหลักและจะอยู่ยาวไปอีกประมาณ2ปีครึ่งนะครับทำให้ชาวราศีมังกรนั้นจะมีวาสนาดีเกี่ยวกับการสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับและก็เรื่องของการหาเงินเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันในส่วนของดวงการเงินนะครับแต่ในช่วงของดวงการงานที่เรือนกัมมะนั้นไม่มีดาวอะไรมาสถิตอยู่เลยนะครับแต่ว่าที่เรือนพันธุเนี่ยจะมีดาวพระอาทิตย์กับดาวพระราหูนั้นเล็งมาแล้วก็จะมีดาวพฤหัสซึ่งเป็นเจ้าเรือนสหัชชะนะครับทำให้ชาวราศีมังกรเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยนะครับมักจะมีการถูกเพ่งเล็งอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะดาวพฤหัสนะครับเป็นดาวใหญ่แล้วก็มีดาวพระราหูดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะครับเล็งมาเนี่ยนะครับก็ อาจจะถูกเพ่งเล็งจับตามองจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือว่าในเรื่องการทำงานเนี่ยมีเกณฑ์การได้กระทบกระทั่งนะครับหรือว่าเกี่ยวกับปัญหาด้านการงานเนี่ยมักจะมาจากผู้บังคับบัญชาหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเพราะดาวพระอาทิตย์กับดาวพระราหูเขาเป็นคู่สุริยคาตกันนะครับมันหมายถึงความสว่างกับเงามืดมาเจอกันนะครับมันก็จะทำให้เรื่องของความลับนะครับหรือว่าการที่นะครับท่านไปล่วงรู้ความลับหรือความลับของท่านอาจจะรั่วไหลอะไรประมาณนี้นะครับทำให้มันเกิดการได้ปรับเปลี่ยนนะครับมีการเคลียร์กันนะครับอะไรบางอย่างเพราะขาวกับดำเนี่ยมันเป็นต่างอุดมการณ์กันมันจ้องจะเผชิญหน้ากันอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นระวังเรื่องของการถูกใส่ร้ายใส่ความไว้ด้วยนะครับแต่ว่าข้อดีก็คือมีดาวพฤหัสนั้นเป็นตัวกลางนะครับด้วยความที่ดาวพฤหัสนั้นเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์ทำหน้าที่เรื่องการเปิดประตูบุญและส่งผลเกี่ยวกับความสำเร็จด้านสติปัญญานะครับเจอดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นคู่วิชาการการเป็นคู่มิตรใหญ่นะครับแถมดาวพฤหัสเจอดาวพระราหูก็เป็นคู่เทคนิคคู่พลิกแพลงเลยทำให้ชาวราศีมังกรเนี่ยค่อนข้างที่จะฉลาดเฉลียวนะครับสามารถที่จะวางแผนหรือว่าเคลียร์ปัญหาต่างๆเนี่ยให้ลงตัวได้นะครับแต่ว่าด้วยความที่ดาวมันเล็งมาก็เลยอาจจะมีเรื่องของความอึดอัดใจแล้วก็เรื่องของการทำงานร่วมกับผู้บังคับบัญชานะครับแต่ว่าในเรื่องของดาวการงานนั้นนะครับเป็นดาวพระศุกร์เนาะนะครับซึ่งดาวพระศุกร์ในช่วงวันที่1ไปจนถึงวันที่4เนี่ยจะอยู่ที่เรือนภพปุตตะนะครับในช่วงตรงนี้ก็ถือว่ามีเกณฑ์ดีแหละเกี่ยวกับเรื่องงานเพราะว่าดาวการงานนั้นส่องแสงส่งพลังมาถึงตัวของชาวราศีมังกรก็ยังคงมีข่าวดีนะครับด้านการงานนั้นเข้ามาอยู่เรื่อยๆนั่นเองทำอะไรก็มีเกณฑ์จะสำเร็จสมหวังด้วยนะครับแต่พอหลังจากผ่านพ้นวันที่4พฤษภาคมเป็นต้นไปดาวพระศุกร์นะครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานและเป็นเจ้าเรือนปุตตะจะโคจรมาตกอรินะครับอยู่ร่วมกับดาวพังคารเจ้าเรือนพันธุตรงนี้แหละชาวราศีมังกรอาจจะดูวุ่นๆกันนิดนึงและพอดาวมาตกอริเนี่ยมันอาจจะมีอุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับการดำเนินงานนะครับโดยเฉพาะดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนปุตตะนอกจากการมีปัญหากับผู้บังคับบัญชาแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องบริวารลูกน้องเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดูวุ่นวายนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่อาจจะต้องระวังแต่ข้อดีก็คือดาวพระศุกร์เจอกับดาวพระอังคารนะครับก็ถือว่าในส่วนของตัวเลขดาวเนี่ยนะครับส่งผลในด้านที่เกื้อกูลกันละกันนะครับทำให้ในเรื่องของอุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับการเดินงานเนี่ยนะครับยอมรับว่ามีเข้ามาแน่นอนแต่มันจะสามารถแก้ไขปัญหาได้นะครับหรือว่าความสำเร็จท่านเนี่ยมักจะต้องเจอบททดสอบก่อนเสมอนะครับอาจจะต้องเจออะไรที่มันเหมือนกับเป็นบททดสอบแต่ว่าบททดสอบครั้งนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นบันไดที่ให้ท่านนั้นก้าวขึ้นไปสู่ความสำเร็จนะครับหรือว่าก้าวไปสู่สถานที่ที่มันสูงขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับในการที่จะเอาชนะใจตนเองเอาชนะใจผู้อื่นนะครับเพื่อเป็นการพิสูจน์ความรู้ความสามารถตนเองใครจะว่าอะไรเราไม่ต้องไปสนใจนะครับดาวประจำตัวท่านคือดาวพระเสาร์ไปตกเรือนการเงินการงานใครจะมาอิจฉาใครจะมาว่าอะไรเราก็เป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเรานะครับเราโฟกัสหน้าที่เราไปหาเงินดีกว่าสร้างตัวสร้างครอบครัวสร้างความร่ำรวยให้คนอื่นอิจฉาเล่นๆไปดีกว่าอันนี้ก็ฝากชาวราศีมังกรไว้นะครับยังไงดาวประจำตัวเดือนดีก็มีเกณฑ์ดีอยู่แล้วแต่ว่าเพียงแค่ดาวพฤหัสตกอริอาจจะเจออุปสรรคปัญหามีศัตรูคู่แข่งเกี่ยวกับการดำเนินงานโดยเฉพาะจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแล้วก็คนที่มีอายุน้อยกว่านั่นเองนะครับส่วนชาวราศีมังกรนะครับใครที่อยากจะเปลี่ยนงานนะครับหรือว่า รู้สึกอึดอัดใจละนะครับไม่สบายใจในการดำเนินงานอยากจะเปลี่ยนงานเพราะมันมาตกอริเนี่ยนะครับจริงๆผมอยากจะให้ประคับประคองไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรเร่งด่วนนะครับเดี๋ยวในเดือนหน้าเนี่ยดาวการงานจะโคจรไปอยู่เรือนปัตตนินะครับก็จะทำให้ในเรื่องงานกลับมาดีละนะครับแล้วก็เดือนถัดไปอีกเดี๋ยวก็จะไปตกมรณะอีกนะครับเดี๋ยวรอจังหวะที่ดาวการงานไปตกมรณะดีกว่าช่วงนั้นมีเกณฑ์เปลี่ยนงานแน่นอนนะครับส่วนใครที่ตัดสินใจเปลี่ยนงานไปแล้วนะครับกำลังรอคอยมองหางานใหม่ๆอยู่นะครับก็มีเกณฑ์ได้เหมือนกันหลังจาก30พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับเดี๋ยวดาวการงานท่านจะมาอยู่เรือนปัตตนิเล็งมายังลัคนานะครับทำให้ชาวราศีมังกรตั้งแต่30พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับแล้วก็ในตลอดทั้งเดือนมิถุนายนเนี่ยมีเกณฑ์วาสนาดีการงานจะกลับมารุ่งพุ่งแรงนะครับการงานเล็งมาที่ตัวของท่านใครต้องการเปลี่ยนงานหางานใหม่สำหรับใครที่มีการลาออกแล้วหรือกำลังรอคอยงานใหม่หลังจาก30พฤษภาคมเป็นต้นไปท่านจะได้งานใหม่ที่ดีเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับสำหรับชาวราศีมังกรนะครับให้หาเป็นบ่วงนาคบาศมาบูชาติดตัวไว้นะครับจะได้เสริมความร่ำรวยเสริมดวงนะครับด้วยลักษณะที่เป็นงูที่กินหางตนเองเนี่ยนะครับเขาเชื่อว่าจะทำให้มีกินมีใช้ไม่มีอดนะครับรวมไปถึงตำนานของศรอินทรชิตที่พระพรหมเป็นผู้ประทานมอบให้นะครับบ่วงนาคบาศเนี่ยยังจัดว่าเป็นอาวุธที่มีอานุภาพมากนะครับสามารถคุ้มครองให้แก่ผู้ที่ครอบครองหรือว่าผู้ที่เป็นเจ้านายได้นั่นเองนะครับช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ชาวราศีมังกรดาวการงานโคจรมาตกอริแล้วนะครับจะมีปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานค่อนข้างเยอะแล้วก็มีศัตรูคู่แข่งในการดำเนินงานเข้ามาด้วยบูชาเป็นบ่วงนาคบาศนะครับจะได้ปัดเป่าอุปสรรคปัญหาเอาชนะเหนือศัตรูคู่แข่งแล้วก็เสริมเกี่ยวกับความมั่นคงในด้านการงานทำให้มีกินมีใช้ไม่มีอดนั่นเองเนาะก็ฝากไว้ละกันนะครับส่วนเรื่องการทำบุญเสริมดวงนะครับให้หาโอกาสไปมอบเป็นสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นให้แก่บ้านพักเด็กกำพร้าบ้านพักคนชารานะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าอ้อมนะครับหรือว่าอะไรที่มันเป็นของจำเป็นนะครับไปมอบให้กับบ้านเด็กกำพร้านะครับท่านจะได้เสริมดวงด้านการงานถ้าเป็นไปได้ให้ทำในวันศุกร์นะครับแล้วก็จำนวนสิ่งของหรือว่าจำนวนเงินทำบุญเนี่ยขอให้ลงท้ายด้วยเลข21นะครับเพราะว่าเป็นกำลังของดาวพระศุกร์เจ้าเรือนภพการงานหลักนั่นเองครับ ส่วนในเรื่องของการเงินนะครับดาวการเงินของชาวราศีมังกรได้แก่ดาวพระราหูนะครับซึ่งดาวพระราหูยังคงอยู่ที่เรือนภพพันธุนะครับสวยตำแหน่งมาตรฐานเทวีโชคนะครับแต่สิ่งที่ดีที่สุดของชาวราศีมังกรอย่างที่บอกในช่วงของดวงการงานก็คือว่าดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระเสาร์นะครับยังคงอยู่ที่เรือนภพกระดุมพระเขาเรียกว่าดวงชะตาตกบ่อเงินบ่อทองตกขุมทรัพย์นะครับแล้วก็จะอยู่ยาวไปอีกประมาณ2ปีครึ่งนะครับด้วยความที่ดาวพระเสาร์นั้นเป็นดาวที่เดินช้านะครับแล้วก็อยู่นานเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตัวของท่านเนี่ยจะอยู่บ่อเงินบ่อทองยาวนานไปอีกประมาณ2ปีกว่าๆด้วยกันนะครับจากนี้ไปชาวราศีมังกรถือว่าเป็นลัคนาราศีที่ดวงดีอันดับต้นๆเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของดวงการเงินนะครับจากนี้ไปดวงการเงินท่านดีแล้วนะครับหลายท่านก็มีโอกาสจะปลดหนี้ปลดสินภายใน2ปีนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนดาวการเงินนั้นได้แก่ดาวพระราหูไปอยู่เรือนพันธุนะครับชาวราศีมังกรนับตั้งแต่นี้นะครับไปจนถึงเดือนตุลาคมเนี่ยนะครับมีโอกาสดีเกี่ยวกับเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยนะครับใครต้องการจะซื้อบ้านซื้อรถนะครับทำเกี่ยวกับธุรกรรมการเงินด้านอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมีเกณฑ์ดีแน่นอนนะครับแต่ว่าในช่วงของเดือนพฤษภาคมเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคบางอย่างเกิดขึ้นได้นะครับเนื่องจากว่าดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนมรณะมาตกพันธุเจอดาวพระราหูเป็นคู่สุริยคราสเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของบ้านนะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับระบบธาตุไฟนะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวธาตุไฟเจอดาวพระราหูเป็นเงามืดนะครับอาจจะเครื่องใช้ไฟฟ้าชำรุดเครื่องใช้ไฟฟ้าเสียหายนะครับอันนี้ก็ระวังไว้นิดนึงรวมไปถึงสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัวอาจจะเจ็บป่วยโดยเฉพาะเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินอาหารนะครับระบบขับถ่ายระบบลำไส้ใหญ่นะครับรวมไปถึงเกี่ยวกับสุขภาพของดวงตานะครับอาจจะมีปัญหาอยู่ 2-3 อย่างประมาณนี้แหละนะครับทีนี้นะครับดาวพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนมรณะพอมาอยู่พันธุเจอดาวพระราหูเป็นคู่สุริยคราสเนี่ยต้องระวังเรื่องของที่อยู่อาศัยอาจจะมีเกณฑ์การได้ซ่อมแซมนะครับมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นได้นอกจากนี้นะครับก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของการผ่อนบัตรผ่อนรถนะครับผ่อนบ้านอะไรพวกนี้แหละเกี่ยวกับเรื่องของค่างวดด้วยเช่นเดียวกันนะครับมีเกณฑ์จะมีเรื่องต้องเคลียร์หรือว่าปัญหาที่จะต้องปวดหัวเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับแต่ยังไงผมก็ยังเชื่อว่าชาวราศีมังกรนะครับดาวประจำตัวท่านตกเรือนการเงินตกขุมทรัพย์ถ้าตั้งสติดีๆนะครับ ลองวางแผนกันดีๆนะครับท่านสามารถเอาตัวรอดได้แต่ว่าช่วงเดือนพฤษภาคมนี้อาจจะเป็นเดือนที่อาจจะดูวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของคนในครอบครัวและก็เรื่องของที่อยู่อาศัยนั่นเองนะครับและมาในช่วงของวันที่10พฤษภาคมนะครับข่าวดีก็คือว่าดาวพระอังคารนั้นเป็นเจ้าเรือนพันธุและเป็นเจ้าเรือนลาภะที่แปลว่าโชคลาภจะโคจรมาตกเรือนภพปัตตนินะครับตั้งแต่10พฤษภาคมเป็นต้นไปชาวราศีมังกรอยากจะฝากอย่างหนึ่งนะครับช่วงนี้ดาวลาภะคือดาวโชคลาภเงินพิเศษเนี่ยเล็งมาที่ตัวของท่านนะครับลองเสี่ยงโชคกันดูบ้างเล็กๆน้อยๆอาจจะมีโชคติดตัวมานะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่ตามแต่พื้นดวงของแต่ละท่านว่าตอนเกิดเนี่ยดาวพระอังคารของท่านไปอยู่เรือนภพไหนถ้าเกิดใครดาวพระอังคารดีเดือนนี้ก็มีโอกาสได้โชคก้อนใหญ่นะครับถ้าเกิดใครที่ไปตกอริมรณวินาศก็อาจจะถูกลดบั่นทอนอาจจะได้บ้างแต่อาจจะเยอะสู้คนที่พื้นดวงแข็งแรงไม่ได้นะครับแต่ว่ายังไงช่วงนี้นะครับมีโอกาสจะวาสนาดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินมีโอกาสได้เงินได้ทองนะครับหรือว่าได้โชคลาภจากการลงทุนหรือว่าการเก็งกำไรนั่นเองนะครับก็ถือว่าดวงวาสนาการเงินจะกลับมาดีนะครับมีความสำเร็จมากขึ้นนั่นเองนะครับชาวราศีมังกรนะครับให้หาเป็นแก้วไหมทองมาติดตัวไว้บ้างก็จะดีเหมือนกันนะครับเพราะตามความเชื่อของคนโบราณเนี่ยแก้วไหมทองเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นของมงคลหรือว่าของศักดิ์สิทธิ์ที่พระแม่ธรณีเป็นผู้ประทานมอบให้นะครับซึ่งลักษณะเขาเนี่ยจะเป็นหินใสที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับข้างในเนี่ยจะมีเส้นไหมสีทองอยู่ข้างในนะครับถ้าเกิดเป็นสีดำเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นแก้วขนเหล็กนะครับซึ่งแก้วขนเหล็กหรือว่าแก้วไหมทองเนี่ยจัดเป็นแก้วโป่งขามชนิดหนึ่งนะครับซึ่งคนโบราณเขาจะมีความเชื่อนะครับเกี่ยวกับการคุ้มครองป้องกันภัยโดยเฉพาะแก้วไหมทองเนี่ยจะเสริมเกี่ยวกับความร่ำรวยนะครับเขาจึงนิยมมาทำเป็นเครื่องประดับนะครับเช่นทำเป็นหัวแหวนนะครับทำเป็นจี้สร้อยห้อยคอก็ดีทำเป็นต่างหูก็ดีนะครับเพื่อจะได้ปรับธาตุเสริมธาตุภายในร่างกายเพราะว่าเขาเป็นแหล่งพลังงานที่มาจากธรรมชาตินะครับนอกจากจะดึงดูดความร่ำรวยแล้วยังช่วยปรับธาตุภายในร่างกายให้กับผู้ที่ครอบครองอีกต่างหากเนาะก็ลองหามาบูชาดูแล้วกันนะครับ ส่วนในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงนะครับดาวการเงินเนี่ยนะครับคือดาวพระราหูนะครับให้ไปทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างนะครับให้ทำบุญเกี่ยวกับการชำระค่าไฟนะครับหากทำบุญเป็นจำนวนเงินขอให้ลงท้ายด้วยเลข12นะครับเพราะว่าเป็นกำลังของดาวพระราหูเจ้าเรือนภพการเงินหลักนั่นเองครับ ส่วนในเรื่องของความรักชาวราศีมังกรนะครับในช่วงต้นเดือนเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรมากระตุ้นนะครับที่เรือนภพปัตตนิหรือว่าที่เรือนคนรักคู่ครองเลยนะครับแต่พอหลังจากวันที่10พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับจะมีดาวพังคารเจ้าเรือนพันธุและเจ้าเรือนลาภาโคจรมาอยู่เรือนปัตตนินะครับชาวราศีมังกรเนี่ยนะครับจะมีเพศตรงข้ามเข้ามานะครับในการช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับหรือว่าใครที่แต่งงานแล้วมีแฟนอยู่แล้วเนี่ยมักจะได้โชคที่มาจากแฟนคู่ครองหรือว่าคู่ครองจะพาท่านรวยนั่นเองนะครับส่วนสำหรับคนโสดนะครับมีโอกาสจะมีคนที่มีอายุมากกว่านั้นนะครับมาจีบมาชอบนะครับโดยเฉพาะการเข้าทางผู้หลักผู้ใหญ่นะครับชาวราศีมังกรโดยเฉพาะหนุ่มๆนะครับถ้าเกิดว่ารู้สึกไปชอบใครเนี่ยให้เข้าทางผู้ใหญ่จะดีนะครับหรือว่าสาวๆเองก็ตามเนาะเพราะว่าดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุพอมาอยู่ปัตตานีเนี่ยนะครับพันธุหมายถึงผู้ใหญ่นะครับหมายถึงญาติพี่น้องนะครับหรือว่าหมายถึงผู้บังคับบัญชาหัวหน้าเจ้านายคนที่อยู่เหนือกว่าเราอะไรประมาณนี้นะครับจะเข้ามานะครับอาจจะเป็นพ่อสื่อแม่สื่อให้นะครับหรือว่าคนที่เข้ามานั้นอาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่านั่นเองก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเพราะว่าดาวพระอังคารนอกจากจะเป็นเจ้าเรือนพันธุยังเป็นเจ้าเรือนลาภาโชคลาภนะครับเขาก็จะนำมาซึ่งความสำเร็จด้านการเงินนำโชคมาให้นะครับหรือว่าอาจจะได้แฟนรวยนั่นเองนะครับผมและยิ่งมาในช่วงวันที่30พฤษภาคมอันนี้โดดเด่นอย่างมากเลยเพราะว่าดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนปุตตะและเป็นเจ้าเรือนกัมมานะครับปุตตะทางโหราศาสตร์เขาเรียกว่าเป็นการริเริ่มการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆชาวราศีมังกรตั้งแต่วันที่30พฤษภาคมเป็นต้นไปมีโอกาสได้เริ่มต้นเกี่ยวกับความรักครั้งใหม่ด้วยนะครับและที่สำคัญดาวพระศุกร์เจอดาวพระอังคารคู่นี้เป็นคู่เสน่ห์โดยตรงนะครับทำให้ชาวราศีมังกรนั้นจะค่อนข้างมีเสน่ห์ดึงดูดใจเพศตรงข้ามนะครับและที่สำคัญอาจจะเข้ามาถึง2คนเลยทีเดียวนะครับอาจจะได้เจอกันโดยผ่านการทำงานก็ได้ในรอบนี้นะครับเพราะว่าดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนกัมมะอาจจะทำงานเจอกันในที่ทำงานนะครับอะไรประมาณนี้แหละก็คนโสดมีโอกาสดีส่วนสำหรับใครที่มีแฟนคนรักคู่ครองอยู่แล้วต้องระวังเรื่องจิตใจช่วงนี้คุณจะว้าวุ่นใจนะครับมีโอกาสที่ท่านจะผิดศีลได้ง่ายนั่นเองนะครับยังไงชาวราศีมังกรต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของเสน่ห์ตนเองด้วยความที่ท่านนั้นมีเสน่ห์เยอะจนเกินไปอาจจะทำให้ชาวราศีมังกรนั้นกลับมาทุกข์ใจเพราะความรักได้ในทีหลังนั่นเองเนาะอันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับชาวราศีมังกรนะครับให้บูชาเป็นนาเกี้ยวนะครับนาเกี้ยวเนี่ยเป็นนาคานาคีที่เข้าพิธีถือสัจจะของคู่ผัวเดียวเมียเดียวนะครับตามที่เราทราบกันดีว่าพญานาคราชเนี่ยจะมากด้วยกามราคะนะครับจะมีคู่ครองค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเกิดนาคานาคีตนใดเข้าพิธีนาเกี้ยวแล้วเนี่ยเขาถือว่าเป็นพิธีถือสัจจะผัวเดียวเมียเดียวนะครับซื่อสัตย์ไม่นอกใจต่อกันเปรียบเสมือนการบูชารักแท้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรใครอยากจะสำเร็จสมหวังเกี่ยวกับความรักบูชานาเกี้ยวนะครับส่วนในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงนะครับชาวราศีมังกรเนี่ยให้ไปทำบุญเกี่ยวกับการสร้างห้องน้ำหรือไม่ก็การไปทำความสะอาดห้องน้ำนะครับโดยเฉพาะใครที่พื้นดวงตอนเกิดเนี่ยดาวความรักไปตกอริมรณะวินาศนะครับมักมี ปัญหาเกี่ยวกับความรักมีเรื่องทุกข์ร้อนใจเพราะความรักง่ายๆนะครับห้องน้ำเป็นสถานที่ที่คนนั้นไปปลดทุกข์นะครับดาวจันทร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนคู่ครองของท่านนะครับซึ่งดาวจันทร์เป็นธาตุดินเป็นดินชุ่มน้ำก็เลยต้องทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของห้องน้ำความรักท่านจะได้ดีจะได้สำเร็จสมหวังนะครับหรือใครที่ดีอยู่แล้วก็จะได้ดีมากยิ่งขึ้นไปอีกเนาะนะครับอันนี้ก็ฝากเคล็ดลับไว้ละกันเนาะสำหรับวันนี้ช่องหัวใจนาคาของเราก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านที่ติดตามรายการของเราด้วยดีเสมอมานะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่ EP หน้านะครับ EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ